องพระบาทด้วย พระครูวิทัยธรบุญมาอนาลโย เจ้าอาวาสวัดสิริมงคลบุญญารามจังหวัดนครราชสีมา เฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
อ่ะเปิดเพลงใหม่
และในโอกาสนี้คณะบุคคลร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินำคณะกรรมการสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดพยากรณ์การกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ยังไม่ตอบยังไม่เปลี่ยนอ่ะ
ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และในโอกาสนี้พระอุดมศักดิ์ฐานวีโรเจ้าอาวาสวัดดอนสาลีตำบลดอนใหญ่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีและพระภิกษุจากไต้หวันร่วมเฝ้าด้วย
เออน่าใช่
นายมนูญมุกประดิษฐ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายอดิศรเกียรติโชควิวัฒน์ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฐานะผู้แทนคณะทำงานจัดทำโครงการแผ่นซีดีบทเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากบทกวีประทีปแห่งแผ่น